ณ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนความศรัทธาลึกลับเอาไว้ ที่นี่คือวัดสุชล สถานที่ที่แรงศรัทธาของผู้คนนับพัน สะสมมาอย่างยาวนาน องค์ท้าวเวสสุวรรณ ปกป้อง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้ศรัทธาในทุกๆย่างก้าวของชีวิต ขณะที่เสียงสวดมนต์ก้องกังวานไปทั่ววัด เราจะพาคุณไปสัมผัส เรื่องราวแห่งความศรัทธาที่ชวนหลงไหล และแฝงไปด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่ยากจะหาที่ไหนได้
วัดสุชลนี่ตั้งอยู่หมู่ที่แปดตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชลจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดสุชลเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ตั้งแต่อดีต มีอายุสักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปี แล้วก็มีพื้นที่จำนวนสิบสี่ไร่ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า อาณาจักรศรีวิชัยนะ เป็นอาณาจักรที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งสำคัญที่ สานิกชนเนี่ยเข้ามาสักการะนี่หนึ่งก็คือสมเด็จพระพุทธชยันตีศรีสุชนหรือว่าหลวงพ่อทับขามพระประธานประจำอุโบสถวัดสุชนเป็นสี่ตระกูลช่างที่อยู่ในองค์เดียวกันก็คืออินเดียเชียงแสน สุโขทัยและก็ศรีวิชัยในองค์เดียวกันแล้วก็ความพิเศษของพระปูนปั้นองค์นี้ก็คือหนึ่งบนเศียรนี่บรรจุสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า สองใต้ขาจะบรรจุพระองค์เหมือนเนี่ย สมเด็จพระพุทธชยันตีหรือว่าหลวงพ่อทับขามนี่จำนวน สองพันหกร้อย องค์ แล้วก็สามเนี่ยที่ฐานเนี่ย จะบรรจุพระศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศจำนวนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าวัดสร้างเนื่องในโอกาส ฉลองสัมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี การประกาศชัยชนะของพระพุทธเจ้า สอง พระลาก ไม้แกะสลัก อายุสักหนึ่งร้อยปี แล้วก็สามก็คือท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสุชนแห่งนี้ ประวัติของท้าวเวสสุวรรณของวัดสุชนเนี่ยท้าวความตั้งแต่ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะท้าวเวสสุวรรณนี่ในตำนานก็คือเทพนะในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งจตุมหาราชิกาผู้ดูแลคุ้มครองพระพุทธเจ้านะในตำนานเนี่ยมีหน้าที่ดูแลคุ้มครองพระพุทธเจ้าช่วยป้องกันภัยอันตรายสาเหตุที่คนบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหนึ่งก็คือ ท้าวเวสสุวรรณป้องกันภัยอันตรายสองปรับฮวงจุ้ย สามทำงานที่เสี่ยงภัยอย่างเช่นตำรวจทหารแล้วก็กู้ภัยเป็นต้นเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี่สามารถป้องกันพวกผีพวกอสุรกายเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นอธิบดีของเทพแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือรักษาผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ในคัมภีร์เขามีความเชื่อว่าทุกสิบห้าค่ำเนี่ยท้าวเวสสุวรรณจะลงมาโปรดมนุษย์มาดูว่าคนไหนทำความดีความชั่ว ที่นี่นี่จะมีท้าวเวสสุวรรณนี่สามองค์หนึ่งก็คือท้าวเวสสุวรรณ หน้ายักษ์ สองท้าวเวสสุวรรณหน้าเศรษฐีกัมพลธนบดีศรีธรรมราชสามท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพบุตรหน้ายักษ์เนี่ยความพิเศษก็คือหนึ่งก็คือมีเขี้ยว แล้วก็สองก็คือมีตะบองนะ ตะบองนี่สามารถที่จะ ปราบสิ่งไม่ดีได้นะ เขามีความเชื่อว่าตะบองนี่เป็นอาวุธที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี อานุภาพมาก นะสามารถป้องกันภัยอันตรายป้องกันพวก อสูรอสูรกาย ผีช่วยปัดเป่าสิ่งต่างๆได้ โดยทั่วไปแล้วนี่คนเขาจะรู้จักเฉพาะหน้ายักษ์นะสองหน้าเศรษฐีกำพลเนี่ยเป็นเทพพระเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะ ลักษณะพิเศษก็คือในท้องนี่จะมีเพชรพลอย แล้วก็สองก็คือจะต้องคายทรัพย์ออกมาจากท้องแล้วก็สามก็คือหน้าเทพบุตร หรือว่าหน้าเทพ หน้าเทพนี่จะไม่มีเขี้ยวลักษณะพิเศษก็คือมีตะบองแต่ว่า ไม่มีเขี้ยว มีความพิเศษก็คือเป็นหน้าที่มีความหล่อนะไม่น่ากลัวโดยปกติแล้วเขาจะสร้างนิยมสร้างหน้ายักษ์อย่างเดียวแต่ว่าที่นี่นี่มีสามหน้า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเวลาเขามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งเลยเขาจะต้องใช้ธูปเก้าดอก สอง ท้าวเวสสุวรรณนี่จะชอบของสีแดงนะถามว่าทำไมชอบของสีแดงเพราะว่าของสีแดงนี่สามารถเป็นการเพิ่มบารมีเพิ่มอิทธิฤทธิ์นะเขาก็นิยมบนด้วยดอกกุหลาบสีแดง ผ้าแดงผ้าแดงก็คือคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เขาเขียนชื่อนามสกุลไว้แล้วก็มาฝากไว้ที่ท้าวเวสสุวรรณให้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคุ้มครองรักษา
เสียงแห่งศรัทธา ยังคงก้องอยู่ทุกมุมของวัดสุชล สะท้อนพลังศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณ ที่ปกปักรักษาณที่แห่งนี้ ทุกครั้งที่คุณกลับมา ความลึกลับและความศรัทธาอันล้นหลาม พร้อมจะต้อนรับและเติมเต็มหัวใจเสมอ